สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูหมูแดดเดียวกันค่ะ เป็นเมนูที่สามารถทำและเก็บไว้รับประทานได้นานๆนะคะ ไปดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ งาขาว พริกไทยป่น สุดท้ายก็คือสันคอหมูนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องนำเนื้อหมูนะคะมาหั่นก่อน แต่นี้คุณผู้ชมก่อนที่จะหั่นก็จะต้องสังเกตดูลายของเนื้อหมูด้วยนะคะ เราจะหั่นตามยาวนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมูแดดเดียวนะคะ นี้เวลาหั่นก็ ชิ้นไม่หนามากนะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องหั่นหมูให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ หนาประมาณหนึ่งเซนค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับเมนูหมูแดดเดียวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสามารถทำเตรียมไว้แบบนี้นะคะ นำไปตากแดดหรือนำไปอบนะคะ ในเตาอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เวลาอยากที่จะรับประทานก็แค่นำมาทอดเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของการปรุงกันนะคะ ใส่กระเทียมสับนะคะลงไป ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ งาขาวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยนะคะ และสุดท้ายก็คือซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นนะคะก็ ใส่ถุงมือนะคะ นำเนื้อหมูนะคะ ลงไปคลุกให้ทั่วนะคะ หลังจากที่เราคลุกเนื้อหมูจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะต้องหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ โดยที่ ใช้แรปนะคะ แรปให้เรียบร้อยแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ พรุ่งนี้นะคะถึงจะนำมาทอดได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือเนื้อหมูแดดเดียวนะคะ ที่เราหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้ว แล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบแล้วนะคะ อันนี้เราอบที่อุณหภูมินะคะ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ สี่ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะต้องนำมาทอดในน้ำมันร้อนๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะนำลงทอดนะคะ วิธีเทสว่า นำเนื้อหมูเนี่ยลงไปทอดได้หรือยังนะคะ ลองดูสักชิ้นหนึ่งอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่าถ้ามีฟองขึ้นมาแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ที่บ้านแดดดีๆนะคะ ก็สามารถนำไปตากแดดได้นะคะ ใช้แดดแรงๆหนึ่งวันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ แต่นี้วิธีที่ยากที่สุดก็คือการเฝ้านะคะ ไม่ให้แมวหรือสุนัขนะคะ มาคาบ หมูแดดเดียวของเราไปรับประทานนะคะ แต่ถ้ามีเตาอบก็ใช้เตาอบได้เหมือนกันนะคะ การทอดจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเรานำหมูเนี่ยไปอบมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สุกดีแล้ว หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ เพราะทอดนานเกินไปเนี่ยอาจจะไหม้ได้นะคะ รวมถึงงาด้วย นี่ก็ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันให้หมดนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมูแดดเดียวค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาจัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะรับประทานคู่กับซอสพริกนะคะ จะทานคู่กับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะจะต้องไปปิกนิกนอกบ้านนะคะ ก็ทำเมนูนี้ไปก็สะดวกดีนะคะ รับประทานได้ง่าย แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะสำหรับเมนูหมูแดดเดียวนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ และถ้าจดสูตรไม่ทันก็ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ